อ้าวจะมาทำการทดสอบกันอาร์คโดยใช้แม่เหล็กนะครับ แนะนำโดยคุณนิคม แล้วก็ผู้ที่นำมาเผยแพร่ต้องขอบคุณมากคือคุณแมงกำปี ไร้หางแมงปอชื่อยาวหน่อยนะฮะ เพราะว่าเขาใช้นามปากกา เรียกว่าคุณแมงกำปีแล้วกันย่อๆนะครับ โดยหลักการเนี่ย บอกว่าการกันอาร์คในระบบหนึ่งเนี่ยก็คือให้ใช้สนามแม่เหล็ก นะกันอาร์คอันหนึ่งก็คือการใช้คลื่นความถี่นะครับ อันที่สองก็คือใช้สนามแม่เหล็กคุณแมงกำปีก็บอกว่าให้ใช้แม่เหล็ก ที่เหนี่ยวนำสูงนะครับมีความเหนี่ยวนำสูง หรือแรงดูดสูงนั่นเองซึ่งไม่ใช่แม่เหล็กปกติ นะ ซึ่งผมก็ มีตอนนี้ก็มีแม่เหล็ก แรงดึงดูดสูงนะครับมีสองแบบอันนี้คือสุดเลย ดูดแรงมากอันนี้อ่อนๆ ก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะครับ โดยหลักการเขาบอกว่าให้ตัดที่ขั้วลบให้เอาแม่เหล็กมาวางไว้ที่ขั้วลบ ก็คือไฟบวกนะครับจากสายมาเข้า ดี ซี breaker นะผ่านขั้วบวกขั้วบวกมาเข้าคอย นะครับ พอขั้วบวกเข้าคอย มาลบผ่านคัทเอาท์ผมเปิดอย่างนี้เลยนะครับให้เห็นไฟกันจะๆไม่ต้องเอาไปซ่อนอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวจะงง ให้เห็นว่าวางยังไง ส่วนใครจะออกแบบไปใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะตอนนี้ผมยกเบรกเกอร์ลงแล้วผมก็จะเอาแม่เหล็กนะครับ วางแปะไว้ข้างนี้เลยเอาแบบแนบสนิทเลย แล้วเราก็มาดูกันนะครับเทคที่หนึ่งนะ จะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าใช้มือเดียว อ่าก็จะมาลองครับอันนี้แม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะ เบรกเกอร์ยกขึ้นครับมีไฟมาแล้วนะ คัทเอาท์สับนะครับ ตอนนี้ก็คือครบวงจร กินกระแสอยู่ที่ กินกระแสอยู่ที่หกแอมป์เศษๆนะครับ อ่าแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะ มายก on off ครับ ฮะตัดไวมากมี arc ครับน้อยมากนี่นะดูใหม่ หมดละนี่ครับ ถ้ายกไวนี่งบหมดเร็วฟึบ แต่ยังมี arc ไหมมีฮะถ้าช้าๆอย่างเงี้ยเรียบร้อย แต่ถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็วอ้าวเดี๋ยวเราจะเอาแม่เหล็กออกเรา off ก่อนนะ เอาแม่เหล็กออกนะครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะ เอาแม่เหล็กออกนะครับแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีนะ เราก็ เปิดไฟครับมีครบวงจรแล้วมาแล้วนะครับไฟมารออยู่นี่แล้ว นี่ฮะ อันนี้ไม่มีแม่เหล็ก ออฟดูนะ ยาวเลยเห็นไหมฮะ ยาวเลย ไม่ตัดแบบเมื่อกี้อ่า ใช้ได้เอาใหม่นะ ให้เห็นเห็นลากคลิปยาวๆครับ เอาแม่เหล็กใส่โชะ ถ้าผมสะดุ้งก็แสดงว่าโดนดูดนะ นี่แม่เหล็กใส่แล้วนะ อันนี้ออนนะครับ On เปิดโหลด กินกระแส หก แอมป์ หกจุดเจ็ด หก สอง สิบสอง พันกว่าวัตต์นะครับ off ดูใหม่นะ อ่า ใช้ได้ใช้ได้ อ่าขอบคุณคุณ แมงปอแล้วกันเรียกง่ายๆนะครับ จำชื่อ nickname เขาไม่ได้แล้วอ้าวเด้งไปนู่นแล้วอ่าเดี๋ยวดูใหม่ อ่าถ้าถ้าผิดตำแหน่งอ่าผิดตำแหน่งเป็นยังไงอ่าดูนะตอนนี้ แม่เหล็กไปอยู่ตรงหัว นะฮะมันก็จะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นสำคัญคือ หนึ่งก็คือตัดขั้วลบผมลองตัดขั้วบวกแล้วไม่ได้นะครับ เอามาตัดขั้วลบขั้วเดียวแล้วก็เอาแม่เหล็กเนี่ยต้องมานาบ ให้อยู่ใกล้กับ หน้าสัมผัส ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวก็คือต้องไปไว้อยู่ใกล้กับติดกับ หาทำไงก็ได้หยอดกาวติดกับไอตัวไมโครสวิตช์เลย แล้วก็สายบวกลบให้ดูให้ดีให้มันตัดที่ขั้วลบ อันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ที่นำมาเผยแพร่เราก็เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปทดสอบให้ดูกันใหม่ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เอาด่วนแค่นี้ก่อน ดี ซี Direct